ไหนน้องปริ๊นซ์อ่านเล่มไหนอะครับ อ่านเล่มไหนอะ เอาเล่มไหนอะ อ่านเล่มไหนดี เอาเล่มนี้เหรอ เหรอ อ๋อเล่มนี้เหรอ เนอะ ครับเอาเล่มนี้เหรอ ไหน เอาเล่มนี้เหรอ กบสีเขียว กบอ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 บเออ ไหนกบร้องอบอบ อบอบ กบร้องอบอบนะ นี่สีแดง สีแดงครับ สีแดง ครับ ไหน ช้างสีฟ้า สีฟ้านะ ช้างสีฟ้า เป็ดสีเหลือง เป็ดร้องกับกาบ กับกาบ เป็ดร้องกับกาบ ไหนวัว วัวสีดำ นี่แม่วัวแม่วัว แม่วัวร้องมอมอ